สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวจากทางเพจ C Heritage and History มาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ โดยเพจนี้เนี่ยก็เป็นเพจของชาวกัมพูชาเขานั่นเองนะครับ โดยโพสต์ที่เราได้หยิบยกมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นโพสต์ที่เกี่ยวกับการที่แอดมินเพจของกัมพูชาท่านนี้ได้เชิญชวนให้ไปเที่ยวชมวัฒนธรรมของกัมพูชาเขานั่นเองนะครับแต่การที่เชิญชวนไปเที่ยวชมวัฒนธรรมเที่ยวชมสิ่งสวยงามในประเทศของเขาเนี้ยเนี่ยมันก็ไม่ผิดหรอกนะครับ แต่รูปที่เขาได้แปะเอาไว้เนี่ยดูยังไงยังไงเนี่ยมันก็เหมือนกับชุดไทยของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ก็เลยทำให้ชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนที่จะไปฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตเดี๋ยวเราไปฟังข้อความที่ทางแอดมินเพจก็ได้โพสต์กันไว้ก่อนดีกว่านะครับ โดยแอดมินชาวกัมพูชาท่านนี้ก็ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ว่ายินดีต้อนรับสู่อาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ของกัมพูชา สนุกกับการดูวัฒนธรรมอันน่าทึ่ง สำรวจต้นฉบับจากกัมพูชา เอาล่ะครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนชาวอาเซียนได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ วันนี้เราจึงได้หยิบยกคอมเมนต์ของชาวอาเซียนมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มมาจากท่านแรกกันก่อนเลยนะครับ โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอบคุณที่ส่งเสริมวัฒนธรรมไทยจากคอมเมนต์ดังกล่าวก็ได้มีชาวกัมพูชาได้เข้ามาตอบกลับไว้ด้วยนะครับว่าชอบเอาของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ อ้างอาณาจักรวัฒนธรรมไทย คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ ขอบคุณที่ให้ความสนใจต่อกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ ย้อนไป สิบถึงยี่สิบ ปีที่แล้วชุดเขมรนะไม่มีเหมือนแบบนี้ มันก็แค่การเผยแผ่ละครทีวีไทยแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย พวกคุณสามารถโกหกตัวเองได้ แต่ว่าไม่สามารถโกหกโลกได้ เพราะว่าทุกอย่างนะมีบันทึก คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวกัมพูชานะครับ นี่นะคือวัฒนธรรมของเขมร ไม่ใช่วัฒนธรรมของประเทศไทย เพราะว่าประเทศไทยนะไม่มีวัฒนธรรม คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมากล่าวว่าไทยควรเรียนรู้ที่จะยอมรับความจริงบ้าง คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านต่อมาครับ ขอบคุณสำหรับการมาเยือนอาณาจักรกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมาเป็นชาวไทยนะครับ โดยท่านนี้ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้สั้นๆว่า ทำไมในนั้นมีแต่วัฒนธรรมของไทย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับ ซื้อจากประเทศไทย ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนเศรษฐกิจของไทย คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านต่อมากล่าวว่า เขมรสวยงามทุกอย่างคอมเมนต์ท่านต่อมามาตั้งคำถามไว้ว่าเขมรอยู่ที่ไหน คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ หวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเขมรมากขึ้น คอมเมนต์ท่านต่อมาครับ เมื่อ สองร้อย ปีที่แล้วพระบรมมหาราชวังของเขมรสร้างจากไม้กระดาษถือว่าเป็นสินค้าอารยะของชาวเขมร ตอนนี้เขมรอ้างวัฒนธรรมแล้วก็ประเพณีไทย คอมเมนต์ชาวไทยท่านต่อมาครับเขมรทำให้โลกสับสนตลอดพวกเขาน่ะลักทุกอย่างจากประเทศไทยยินดีต้อนรับเขมรสู่โลกของไทยขอบคุณมากที่คุณเคารพแล้วก็ภูมิใจในบรรพบุรุษของเราแทนที่จะเป็นของคุณเอง คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าขอบคุณเขมรที่รักวัฒนธรรมไทยรักโขนไทยรักชุดไทยแล้วก็ช่วยส่งเสริมชุดไทย คอมเมนต์ท่านต่อมาครับส่วนใหญ่ทั้งหมดมาจากประเทศไทยทั้งนั้น <laughs> ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่ายินดีต้อนรับสู่อาณาจักรแห่งความมหัศจรรย์ของกัมพูชาเพลิดเพลินกับการชมวัฒนธรรมอันน่าทึ่งสำรวจต้นฉบับจากกัมพูชา คอมเมนต์ท่านต่อมาครับเหมือนรวมทุกอย่างบนโลกใบนี้ไว้ที่ประเทศเดียว <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวไว้ว่าเขมรมีวัฒนธรรมกับเขาด้วยหรอเห็นแต่เขมรใช้วัฒนธรรมของประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามันไม่ใช่วัฒนธรรมร่วมนะมันคือการถูกกลืนกินวัฒนธรรมถ้าเป็นสมัยล่าอาณานิคมก็เหมือนกับการถูกเป็นเมืองขึ้นน่ะดูแล้วเขมรคงจะภูมิใจมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวไว้ว่าชุดไทยสวยจริงขนาดข้างบ้านนะยังคลั่งไคล้ คอมเมนต์ท่านต่อมาครับแล้วมีซัมปอร์ตอยู่แค่ชุดเดียวด้วยนะในรูปหน้าและคอมเมนต์ท่านสุดท้ายได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าไม่ต้องจ่ายตังค์สักบาทก็มีคนโปรโมทวัฒนธรรมให้